สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แป้งจะพามารีวิวครัวเบานะคะ นี่ค่ะ สภาพก่อนทำนะ ก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย พอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แม่แป้งเน้นเก็บของแล้วก็ทำขนมกับลูกค่ะ ขนาดความกว้าง สอง เมตรนะคะ วัสดุที่แม่แป้งเลือกใช้ก็จะเป็นวัสดุกันปลวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบหน้างานก่อนนะคะ หลังจากใช้ระยะเวลาในการติดตั้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ชั้นด้านบนนะ แม่แป้งจะเอาสีขาวทั้งด้านนอกด้านในนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะ สามารถปรับระดับได้มีสามช่องนะคะ สามชั้นค่ะ นี่ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวของใช้นะคะ สีข้างนอกข้างในเหมือนกันค่ะ สามชั้นเปิดง่าย โอเคนะคะ นี่ ท็อปข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นหินนะคะ ท็อปหินนะ วัสดุนี่คือโอเคมากๆเลยค่ะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพนะคะ ส่วนช่องนี้ข้างล่างเตาอบแม่แป้งจะใส่ไว้ใส่อุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ส่วนมีอาจจะมีหลายคนที่ตั้งข้อสงสัยนะ ทำไมแม่แป้งไม่ใช้เตาอบแบบฝัง ทั้งๆที่ก็บิ้วอิน คือแม่แป้งคิดว่าถ้าเกิดเตาอบมันพัง ก็ต้องตามช่างมาซ่อม แม่แป้งก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า พังก็ยกออกเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนแทนนะคะ โดยรวมชอบมากค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดวัสดุคือเกรดดีเลยนะคะ เมื่อเทียบกับราคาคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ แม่แป้งจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ มีบริการติดตั้งทั่วประเทศเลยค่ะ ให้ถ่ายดูซิว่าราคาเท่าไหร่ ต้นทุนทั้งหมดรวมอุปกรณ์และก็ค่าติดตั้งนะคะ ของแม่แป้งอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมากค่ะ ชอบเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เลือกช่องทางที่ต้องการแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ